สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พบกับพวกเราหงมู่อายุน้อยร้อยล้านค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่
อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าของสวนนะคะ
ครับ
คุณลุงได้ปลูกอะไรบ้างคะในสวนนี้ นอกจากต้นพะยูง
ก็มีพะยูงไทยพะยูงเวียดนามพะยูงไหหลำต้นยางนา
อืม
แล้วก็พยายามไม้ยืนต้นอ่ะพยายามหาอนุรักษ์ไว้
เป็นสวน นี้เป็นไม้ยืนต้นทั้งหมดเลยนะคะเป็นพืชระยะยาว
ครับ
ก็คือผสมผสานกันไป
เนาะ ใช่ค่ะ แต่ปลูกไม้พะยูงของเรานี่กี่ปีแล้วคะ
4 ปีพอดีมัน4 มิถุนา
อืม อ๋อ
เออครบรอบพอดี4
ค่ะ
ปีเลย
ค่ะ
ก็ประมาณนี้
ก็คือประมาณนี้เนาะเบื้องต้น
ครับ
แต่ว่าเห็นว่าพะยูงไทยเดี๋ยวปลูกก่อนมาปีนึงใช่ไหมคะ
ปลูกก่อนปีหนึ่งครับ
ก็คือเนี่ยจะเห็นได้ว่านะคะ ต้นด้านหลังเนาะ ต้นนี้จะเป็นพะยูงไม้ฮวงหัวลี่ที่ออกจากทางบริษัทของเราเนาะ นี่ อันนี้คือปลูกทีหลังพะยูงไทย1ปี
ครับ
เดี๋ยวเราจะวัดให้ดูเนาะว่ารอบต้นกี่เซนนะคะ นี่ ก็คือได้ 24.5 เซนเลยนะคะ ตัวนี้พะยูงไทยพะยูงไหหลำนะคะเวียดนาม
ครับ
อันนี้จะเป็นต้นพะยูงไทยนะคะ
พะยูงไทยครับตัวนี้
ซึ่งปลูกก่อน1ปีนะคะ ตัวนี้ก็จะวัดได้อยู่ที่ อุ้ย 24 กับ 25 เซนเหมือนกันนะคะ ตัวนี้
ถือว่าเท่ากันเนาะ
ถือว่าเท่าๆกัน แต่ว่าระยะการปลูกนะคะ จะห่างกัน1ปี แล้วก็เห็นได้ว่ามีการตัดแต่งกิ่ง แต่ว่าพบแก่นแล้วใช่ไหมคะ
เมื่ อปีที่แล้วนี่
ปีที่แล้ว
ครับอายุได้3 ปีเนาะตัดแต่งกิ่ง ก็เห็นว่าความแตกต่างคือพะยูงไทยก็ไม่มีแก่นแต่ว่ายุงเวียดนามเข้าแก่นแล้ว
เข้าแก่นแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เห็นแล้วใช่ไหมคะเป็นสีแดงๆ
สีแดงเข้าแก่น
โอเค อันนี้แค่กิ่งใช่ไหมคะ
แค่กิ่งมันครับ
ยังไม่ได้เจาะด้านล่าง
ใช่
โอ้ แสดงว่าเข้าไปถึงกิ่งแล้วตอนนี้ก็คือแค่3ปีเนาะตอนนั้นที่ตัดแต่งกิ่งก็เข้าอ๋อ
ครับ ปีที่แล้วเนี่ย
ปีที่แล้ว
ครับปี 65
ตัดแต่งกิ่งเข้าแก่นเรียบร้อยเห็นสีแดงเลยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ดีใจใช่ไหมคะ
ก็ รู้ว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้าเราก็ลอง จะเหมือนกับที่เขาโฆษณาเขาว่าไหมเราก็ตัดดูเลย
เขาโฆษณาไหมว่า ตัดดูแสดงว่าเข้าจริงชัวร์แล้วทีนี้มั่นใจแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เห็นว่าลงทุนไปซื้อถึงกาฬสินธุ์เลยใช่ไหมคะ
ครับสมเด็จเลย
สมเด็จเลย
<laughs> เปิดสมเด็จ
โอ้โห ไปคนเดียว
ไปคนเดียวครับแม่บ้านเขาไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย ก็คือแม่บ้านไม่เห็นด้วยก็เลยขับรถไปคนเดียวเลย
ครับ
ก็จะปลูกก่อนรวยก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ
เราก็ไม่เชื่อเต็มที่เนาะบางทีว่าเราก็ยังมีความกักอยู่ว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ยังกังวลเนาะว่าจริงไหมจะขายได้จริงไหม
จริงไหม ครับก็ไปหลอกขายแค่พันหรืออะไรอย่างนี้เราครับเขาก็กลัวอยู่เหมือนกันครับ
ก็กลัวเนาะเพราะว่าเจอมาหลายตัวเนาะ
ครับมันหลายอย่างที่เราศึกษามา
ตัวนี้ ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ก็คือเรามาสร้างความมั่นใจก็คือเพิ่มความมั่นใจให้กับผู้ปลูกเนาะว่า
ครับ
ทางบริษัทก็คือติดตามทุกปีทุกเขตที่ลูกค้าให้เยี่ยมชมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ติดตามตลอดก็คือโทรมาถามว่าอยู่ที่ไหนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมาดูแปลงว่าเป็นยังไงบ้างแต่เมื่อการขึ้นทะเบียนส่งออกเนาะก็สามารถติดต่อได้ที่เฟิร์สหรือส้มเลยอย่างเงี้ยค่ะในการขอขึ้นทะเบียนส่งออก
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนพอขัดนี่
ก็ ค่ะ
ไอ้ที่ว่าเรา ลงทะเบียนกับไซเตสนี่เราทำให้ลูกค้าอะไรอย่างหรือยังไง
อ๋อ
ก็คือจะเป็นการส่งเอกสารมาให้ที่เฟิร์สนะคะส่งเอกสารมาให้ที่เฟิร์สเดี๋ยวเฟิร์สขึ้นทะเบียนส่งออกให้ตัวนี้
ค่ะ ก็คือลูกค้าแค่ยื่นเอกสารมา
ทางบริษัท ใช่ทางบริษัทดำเนินการให้ฟรีตัวนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ครับ ครับ
ก็คือส่งเอกสารมาให้ที่เราอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะให้แบบฟอร์มในการกรอก
อืม
แล้วก็เซ็นมาให้ที่เฟิร์สกับส้มในการดำเนินการขึ้นให้หรือว่าติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์
ค่ะ
0989933255 นะคะเฟิร์สจะอยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะและก็
ค่ะแล้วก็ส้มค่ะ0821894130ค่ะ
ค่ะ
สำนักงานใหญ่ที่ผมไปเอากล้า
อ่าไม่
สำนักงานใหญ่จะอยู่ที่หนองคาย
มาใช่ไหม
หนองคาย
ค่ะ
โอ้ยอยู่ที่หนองคาย
ใช
ใช่ค่ะเพราะว่าง่ายต่อการดำเนินการจัดส่ง
่ ค่ะ
ไม้ไปยังประเทศจีนและเวียดนามค่ะตัวนี้
อืม ครับครับ ปีกว่าๆนี่แหละเกือบ2 ปีเจอด็อกเตอร์อยู่ปั๊มน้ำมันที่หนองคาย
<laughs>
แล้วทักแก
ใช่ค่ะ
จำผมไม่ได้หรอกผมทัก
<laughs>
<laughs> แล้วคุยกันเพราะว่าของแกปลูก โตโตของผมอีกเยอะเขาบอก
ค่ะ
ใช
โอ้แล้วป่ลูกยังไงโตขนาดนั้นไม่มีมันแย่งกันของผมมันชิดเกินไปเนาะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ชิดชิดแต่ว่าได้ขนาดนี้ถือว่าโอเคมากเลยนะคะตัวนี้
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะที่ปลูกอย่างอื่นผสมผสานไปด้วยอืม
ใช่แล้วเป็นไม้ยืนต้นทั้งหมดซึ่งก่อนหน้านี้ที่ดูมาค่ะก็จะเป็นแบบว่าพืชที่แบบว่าอายุระยะสั้นอย่างเงี้ยค่ะเป็นมันสำปะหลังเป็นข้าวโพดเป็น
ค่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นอ้อยอย่างเงี้ย
อืม
ปลูกแซม
ในการแซมแซมแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นไม้ยืนต้น
ครับ
ใหญ่ทั้งหมดเลย
ก็ ไม้สักก็20 ปีข้างหลังนั่นไปทำ
อ๋อไม้สัก 20 ปี
อืม
ที่มาทำบ้านก็ได้
โอ
อ๋อ
ไป้ทำบ้าน
มีไม้สักด้วยมีพะยูงไทยแล้วก็มีไม้อะไรนะคะอีกอย่างหนึ่งที่
ครับ
ยางนา
ไม้ยางนายางนาก็ปลูกพร้อมกันกับนี่แหละปลูกพร้อมกันกับ
ยางนาอ่ะ ค่ะ โอ้
พะยูงเวียดนาม
จะเห็นได้ว่าแบบเป็นระยะที่แบบว่าชิดมากแต่ก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้ดีนะคะตรงนี้
ค่ะ ทีนี้นี่พบปัญหาอะไรบ้างคะ ในการปลูก
ก็มี แมลงนี่แหละนี่ครับไม่ว่าจะเป็นพะยูงไทยหรือพะยูงเวียดนามจะมีแมลง
ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ตัวด้วงครับ นี่เจาะกินเป็นแผลรอบถ้ากินรอบเลยเนี่ยมันจะ
มันจะตายใช่ไหมคะ
เยื่อไม้มันกินรอบเนี่ยมันจะตายครับ แต่ดีมัน ไม่รอบแล้วมันก็สร้างเนื้อเยื่อใหม่
แล้วป้องกันยังไงบ้างคะ
อืม
ตอนนั้นผมก็หาเหล็กแหลมๆมาแยงมัน มันก็ไม่ไหวกินต้นนี้มันกินต้นนี้ลุกลาม ก็เลยปล่อยเลยตอนนี้
แต่ว่าก็รอด
อืม
ก็ทนรอดอยู่มาได้
เป็นยังไงบ้างคะคุณส้มถ้าจะให้แนะนำเพื่อที่จะให้ดูแลถ้าเป็นเจอแบบปัญหาแบบนี้
ก็ปัญหาแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่เจอทุกสวนเมื่อเริ่มเข้าแก่นแสดงว่าด้วงเจาะแบบนี้แล้วเริ่มเข้าแก่นแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราอาจจะใช้สารเคมีเข้ามาช่วย ค่ะแต่ว่าในสารเคมีที่เอามาช่วยตัวไหนนั้นก็สอบถามดูที่ร้านขายยานะคะ ประมาณนี้หรือไม่ก็ใช้อะไรนะสารไบก้อน
อืม
ลองฉีดดู ค่ะ
ก็เคยเอาไปฉีด
ค่ะ
แต่ว่าคุณลุงก็มีการดูแลดีอยู่ก็คือสามารถหาไม่ได้ละเลยก็ยังแก้ไขปัญหาจนน้องรอดมาถึงตอนนี้
ใช่หรือว่าจะ
ค่ะ
แต่ส่วนมาก
ทาปูนขาวก็ได้นะคะ
แปลง นี้จะไม่ให้สารเคมีเข้ามาเลย
โอ
ครับ
อืม
้
ยาพ่นแมลงอะไรผมไม่ฉีดปล่อยธรรมชาติคือออร์แกนิก
โอเค
100%
อ่ะ
อ๋อ
เนี่ยอย่างป่าอ้อยนี่ก็
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ได้ขาด
อยู่ฝั่งโน้นนะน้ำก็ไม่ให้ไหลก็ขุด
ค่ะ
เป็นคันดิน น้ำมันไหลลงตอนมันไม่ให้เข้ามาในไร่ของเรา
อืม ไม่ให้เข้ามาในไร่เพราะว่าจะเป็นแบบว่าปลูกแบบ
ครับ แก้ปัญหาใช่
ธรรมชาติเนาะ ก็คือเบื้องต้นก็ทาปูนขาวได้นะคะ
อ๋อ
ทาปูนขาวรอบต้นนะคะ
เออเห็น
ใช่ค่ะมันจะป้องกันได้
คุณตรงเขาทำให้ดู
ใช่ค่ะทาปูนขาวไว้เลยค่ะ แล้วแมลงก็จะไม่เข้ามาเจาะก็จะไม่มีสารเคมีเข้ามาเกี่ยวค่ะมีปัญหาตรงไหนเพิ่มเติมไหมคะหรือ
อืม
มีข้อแนะนำในการคนที่ปลูก
ก็ไม่มีหรอกครับ
ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจที่จะมาเยี่ยมชมสวนสะดวกให้มาเยี่ยมไหมคะ
มาเยี่ยมได้ครับมาเยี่ยมได้
อยู่ที่บ้าน
เทพคีรีหมู่ 7 นะครับ
เทพคีรีหมู่ 7นะคะ
อำเภอนาวัง
อำเภอนาวังจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
ใช่
ขอเบอร์ติดต่อในการเข้าเยี่ยมชมหน่อยค่ะ ค่ะ
063-932-6274
ค่ะ
ครับ
คุณ
ชื่อเล่นชื่อเบิ้มนะครับ
ชื่อเล่นชื่อคุณเบิ้มนะคะหรือว่าใครจะสอบถามคนที่กำลังสนใจเนาะหรือศึกษาอยู่ตอนนี้นะคะอยากสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมนะคะได้ที่ 0989933255 นะคะเบอร์เฟิร์สค่ะ
ค่ะแล้วก็เบอร์ส้มนะคะ 0821894130 ค่ะ
ค่ะเราดูแลต้นไม้วันนี้
แล้ววันข้างหน้าต้นไม้จะดูแลเรานะคะ
ค่ะสำหรับหงมู่อายุน้อยร้อยล้านของเรานะคะเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ